นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัม
พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศล ธรรมะ
อกุศล ธรรมะอัพยากตาธรรมะสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมะทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมะอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมะวิปากาธรรมะวิปากธรรมะธรรมะเนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมะอุปาทินุปาทานิยธรรมะ
อนุปา
ทินุปาทานิยธรรมะอนุปาทินานุปาทานิยธรรมะสังกิริธสังกิเรสิกาธรรมะอสังกิริธสังกิเรสิกาธรรมะอสังกิริธสังกิเรสิกาธรรมะสาวิตกสวิจารธรรมะอวิตกวิจารมัตตาธรรมะอวิตกวิจารธรรมะปิติสหคตา
ธรรมะสุขสห
คตาธรรมะอุเบกขาสหคตาธรรมะทัสเนนะปหาตพาธรรมะภาวนายปหาตพาธรรมะเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตพาธรรมะทัสเนนะปหาตพเหตุกาธรรมะภาวนายปหาตพเหตุกาธรรมะเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาต
เหตุ
กาธรรมะอาจยคามิโนธรรมะอัปปจยคามิโน มาเนวจยคามิโนนาปจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปมานาธัมมาปริตารมนาธัมมามหคตารมนาธัมมาอัปมานา รมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา
นิสตนิย
ตาธัมมาสัมมตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามคารมนาธัมมามคเหตุกาธัมมามคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมา
อนุป
นาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมา
ปัจจุปนา
รมนาธัมมาอชตาธัมมาปหิทาธัมมาอชตาปหิทาธัมมาอชตารมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอชตาปหิทารมนา
ธัมมา
ทัศนะสัมปติฆาธัมมาอนิทัสนะสัมปติฆาธัมมาอนิทัสนะปฏิฆาธัมมาภาเวสันติติกา
เหตุธัมมานะเหตุธัมมา
สเหตุกาธัมมาอเหตุกาธัมมาเหตุสัมปยุตตาธัมมาเหตุวิปยุตตาธัมมาเหตุเจวธัมมาสเหตุกาจาสเหตุกาเจวธัมมานัจจเหตุเหตุเจวธัมมาเหตุสัมปยุตตาจาเหตุสัมปยุตตาเจวธัมมานัจจเหตุเหตุเจ
วนาธัม
มาสเหตุกาปิอเหตุกาปิเหตุโคสากังสัมปัจจยาธัมมาอาปัจจยาธัมมาสังคตาธัมมา อสังขตาธัมมา
สานิ
ทัสนาธัมมาอานิทัสนาธัมมารัมปฏิฆาธัมมาอาปฏิฆาธัมมารูปิโนธัมมาอรูปิโนธัมมา
โลกิยา
ธัมมาโลกุตลาธัมมาเกนะชีวิยยาธัมมานะเกนะชีวิยยาธัมมาจุรันตรทุกังอาสวะธัมมาโนอาสวะธัมมา
สาสวะธัมมา
อนาสวะธัมมาอาสวะสัมปยุตตาธัมมาอาสวะวิปยุตตาธัมมาอาสวะเจวะธัมมา
อา
สวะจาสาสวะเจวะธัมมาโนจาอาสวะอาสวะเจวะธัมมาอาสวะสัมปยุตตา อาสวะสัมปยุตตาเจวะธัมมาโนจาอาสวะอาสวะวิปยุตตาโคปนธัมมา
อาสวะ
ปิอนาสวะปิอาสวะโคสากังสัญโยชนาธัมมาโนสัญโยชนาธัมมาสัญโยชนิยาธัมมาอสัญโยชนิยาธัมมา
สัญโย
ชนะสัมปยุตตาธัมมาสัญโยชนะวิปยุตตาธัมมาสัญโยชนะเจวธัมมาสัญโยชนิยาจาสัญโยชนิยา
เจวธัมมา
โนจาสัญโยชนะสัญโยชนะเจวธัมมาสัญโยชนะสัมปยุตตาจาสัญโยชนะสัมปยุตตาเจวธัมมาโนจาสัญโยชนะสัญโยชนะวิปยุตตาโคปนธัมมาสัญโยชนิยาปิอสัญโยชนิยาปิสัญโยชนะโคสากังขันธาธัมมาโนขันธาธัมมาขันธนิยาธัมมาอขันธนิยาธัมมาขันธสัมปยุตตาธัมมาขันธวิปยุตตาธัมมาขันธาเจวธัมมาขันธนิยาจาขันธนิยาเจวธัมมาโนจาขันธาขันธาเจวธัมมาขันธสัมปยุตตา ขันธสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจาขันธาขันธา
ปยุตา
โคปนาธรรมาขันธนิยาปิอขันธนิยาปิขันธโคสากังโอคาธรรมา
โนโอคาธรรมาโอคานิยาธรรมาอโน
คานิยาธรรมาโอคสัมปยุตตาธรรมาโอควิปยุตตาธรรมาโอคาเจวธรรมาโอคานิยาจาโอคานิยาเจวธรรมาโนจาโอคาโอคาเจวธรรมาโอคสัมปยุตตาจาโอคสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจาโอคาโอคาวิปยุตตาโคปนาธรรมาโอคานิยาปิอโนคานิยาปิโอคาโคสากังโยคาธรรมาโนโยคาธรรมาโยคานิยาธรรมาอโยคานิยาธรรมาโยคสัมปยุตตาธรรมาโยควิปยุตตาธรรมาโยคาเจวธรรมาโยคานิยาจาโยคานิยาเจวธรรมาโนจาโยคาโยคาเจวธรรมาโยคสัมปยุตตาจาโยคสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจาโยคาโยคาวิปยุตตาโคปนาธรรมาโยคานิยาปิอโยคานิยาปิโยคโคสาการนิวรณธรรมาโนนิวรณธรรมานิวรณิยาธรรมาอนิวรณิยาธรรมา
นิวรณ
สัมปยุตตาธรรมานิวรณวิปยุตตาธรรมานิวรณาเจวธรรมานิวรณิยาจานิวรณิยาเจวธรรมาโนจานิวรณานิวรณาเจวธรรมา
นิวรณ
สัมปยุตตาจานิวรณสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจานิวรณานิวรณวิปยุตตาโคปนาธรรมานิวรณิยาปิอนิวรณิยาปินิวรณโคสากังปรามัสสะธรรมาโนปรามัสสะธรรมาปรามัสสะธรรมา
อปรามัสสะธัมมา
ปรามัสสัมปยุตตาธัมมาปรามัสวิปยุตตาธัมมาปรามัสสะเจวธัมมาปรามัสสะจาปรามัสสะเจวธัมมาโนจาปรามัสสะปรามัสสะเจวธัมมาปรามัสสัมปยุตตาจาปรามัสสัมปยุตตาเจวธัมมาโนจาปรามัสสะปรามัสสวิปยุตตาโคปนธัมมาปรามัสสะปิอปรามัสสะปิปรามัสสะโคสากัง
จาตุมาลาสิกาเทวา
สัทธมนุสาเวสุนจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุนตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุนตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตานิมมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัทธังสุตาปารณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุปารณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตาพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตาพรหมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตามหาภมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาภมานังเทวานังสัทธังสุตาปริสาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตาอัปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสาเว สุงปริตสุภานังเทวานังสัทังสุตาอปมาณสุภาเทวาสัทมนุสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวานังสัทังสุตาสุภกินหกาเทวาสัทมนุสาเวสุสุภกินหกาเทวานังสัทังสุตาเวหปลาเทวาสัทมนุสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสัทังสุตาอสัญญาตาเทวาสัทมนุสาเวสุงอสัญญาตานังเทวานังสัทังสุตาอวิหาเทวาสัทมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทังสุตาอัตปาเทวาสัทมนุสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัทังสุตาสุทัสสาเทวาสัทมนุสาเวสุสุทัสสานังเทวานังสัทังสุตาสุทัสสีเทวาสัทมนุสาเวสุสุทัสสีนังเทวานังสัทังสุตาอากนิตาเทวาสัทมนุสาเวสุ
เมตัญจาสภโลกัสมิงมานะสัมมาวะเย
อปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสัมปาทังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิกตเมโต เอตังสติงอธิเตยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุติติงจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังไนจาตุคาปัสยาปุณเรสิ ติ
ยังอัตมาภาโว
นามารุปังทุกขังอนิจจังอนัตตาอสุติอสุภังอิมังกัมมฐานังภาเวติ
อนิจจาวัตสังขารา
อุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโก
จาวัตสังขารา
อุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโก
จาวัตสัง
ขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโก
เทสตามลันติจาม
ริสุจามริสเลตเทวหังมริสามินาติเมตสังสโย